จุดดำที่ดวงตาเกิดขึ้นได้อย่างไร อันตรายหรือไม่ และจะมีวิธีการสังเกตอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ดวงตาก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่เหมือนกับผิวหนังทั่วๆไปนะครับ สามารถจะมีเม็ดสีหรือเซลล์ที่เป็นเซลล์ที่มีสีมาสะสมผิดปกติได้นะครับ ซึ่งเราก็จะคุ้นเคยกันทั้งในที่เราเรียกว่าเป็นไฝหรือเป็นปานนะครับ
เริ่มกันที่จุดดำแบบแรกที่พบได้บริเวณดวงตาคือไฝ
ตัวไฝหรือภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าเนวัสเนี่ยในบริเวณดวงตาเนี่ยเราสามารถพบไฝก็คือเป็นลักษณะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ เป็นก้อนนะครับนูนๆอาจจะพบได้ตั้งแต่บริเวณเยื่อบุตาขาว และก็พบได้บริเวณเปลือกตารอบๆดวงตาได้ นอกจากนั้นยังสามารถพบได้ที่ม่านตาได้ด้วยนะครับ
อาจารย์อธิบายไฝอาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เกิด
ไฝอาจจะเป็นตั้งแต่แรกเกิดมาเลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะเพิ่งมาปรากฏทีหลังก็ได้
ไฝที่พบได้บริเวณดวงตาอันตรายไหมครับ
โดยทั่วไปไฝไม่ว่าจะพบที่บริเวณเปลือกตาหรือเยื่อบุตารวมทั้งที่บริเวณม่านตาเนี่ยถ้ามันมีการโตตามขนาดตัวช้าๆเนี่ยโดยทั่วไปมักไม่มีอันตรายอะไร แต่ในกรณีที่ไฝชนิดนั้นเนี่ยมีอาการโตเร็วผิดปกติ หรือมีลักษณะผิวนูนตะปุ่มตะป่ำหรือมีเลือดออกที่บริเวณผิวของตัวไฝบ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นอาการอันตรายที่จะเตือนว่าอาจจะมีการกลายหรือเปลี่ยนเป็นเนื้อร้ายขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นควรจะรีบไปพบจักษุแพทย์เพื่อที่จะพิจารณาว่าจำเป็นต้องตัดออกเพื่อจะส่งตรวจชิ้นเนื้อต่อไปหรือไม่ครับ
และหากจำเป็นต้องตัดไฝที่ดวงตาก็ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษ
การผ่าตัดไฝออกจากบริเวณดวงตาก็อาจจะมีความซับซ้อนกว่าไฝที่บริเวณผิวหนังทั่วไปนะครับ ตั้งแต่เนื้อเยื่อบริเวณดวงตาอาจจะมีขนาดหรือพื้นที่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดไฝก็จะต้องตัดด้วยความระมัดระวังนะครับ ว่าจะไม่เกิดผลกระทบตามมา หรือรวมทั้งการตัดไฝที่บริเวณขอบเปลือกตาก็จะต้องตัดโดยจักษุแพทย์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะป้องกันภาวะที่อาจจะเกิดเปลือกตาแหว่งหรือมีปัญหา ซึ่งจะมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตหรือใช้ดวงตาต่อไป
นอกจากจุดดำบริเวณดวงตาอาจเกิดจากไฝแล้ว ยังอาจเกิดจากปานได้ด้วย
ส่วนปานที่ตานะครับ ภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าเมลาโนซีสก็คือภาวะที่มีพื้นที่บางส่วนของตาขาวนะครับ ที่มีสีเข้มกว่าบริเวณอื่นๆ เป็นปื้นนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่ามีปานที่ตาขาวได้นะครับ
แล้วปานที่ดวงตาจะเกิดขึ้นได้ในช่วงวัยไหนครับ
กรณีที่เป็นปานที่บริเวณดวงตาส่วนใหญ่จะเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับ เพียงแต่ว่าในตอนแรกเกิดเนี่ยดำนั้นอาจจะยังดูไม่ชัดก็อาจจะค่อยๆชัดขึ้นนะครับ แต่บริเวณพื้นที่ก็จะโตตามขนาดตัว
ปานที่พบได้บริเวณดวงตาอันตรายไหมครับ
ปานที่บริเวณตาขาวเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนชนิดหนึ่งนะครับว่าในคนที่เป็นปานที่บริเวณตาขาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นในบริเวณค่อนข้างกว้างนะครับรวมทั้งหากมีที่บริเวณเปลือกตาหรือผิวหนังบริเวณรอบๆดวงตาด้วยเนี่ยอาจจะเป็นอาการเตือนว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต้อหินตามมาได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีเม็ดสีแบบนั้นเนี่ยไปอุดอยู่ที่ท่อระบายน้ำที่หล่อเลี้ยงลูกตาด้านในนะครับเพราะฉะนั้นในคนที่มีปานที่บริเวณตาขาวเนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องไปพบจักษุแพทย์อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับเพื่อที่จะได้ไปตรวจวัดความดันตาเพื่อเฝ้าระวังไม่ให้เกิดโรคต้อหินตามมาได้ครับ
สำหรับใครที่สังเกตพบจุดดำบริเวณดวงตาไม่ว่าจะเป็นไฝหรือปาน อาจารย์มีคำแนะนำดังนี้ครับ
สำหรับท่านที่ส่องกระจกมองดวงตาแล้วก็เห็นว่ามีลักษณะจุดหรือก้อนสีอาจจะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำผิดปกติที่บริเวณดวงตานะครับถ้ามีความกังวลก็อาจจะไปพบจักษุแพทย์เพื่อจะได้คอยตรวจเฝ้าประเมินว่ามันมีการโตผิดปกติไหมมีลักษณะที่บอกถึงการกลายเป็นเนื้อร้ายหรือไม่เพื่อจะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเพราะว่าถ้ากรณีที่มีข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นเนื้อร้ายนะครับเช่นก้อนหรือไฝนั้นมีขนาดโตขึ้นเร็วกว่าร่างกายหรือดวงตาหรือมีเลือดออกหรือมีผิวที่ขรุขระก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดแล้วก็ส่งตรวจทางพยาธิสภาพหรือส่งตรวจชิ้นเนื้อถ้ามีลักษณะเป็นไฝปกติก็ไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษาอะไรต่อนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อร้ายนะครับก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องได้รับยาหรือการรักษาต่อเนื่องต่อจากนั้นต่อไปครับ
หมั่นสังเกตดวงตาหากพบความผิดปกติ อย่าปล่อยไว้รีบพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุและรักษานะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์